สยาม J-SHOW Presented by Air Asia นะคะจัดงาน Japan Festival งานดีๆที่เกิดจากความร่วมมือครั้งสำคัญนะคะของสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่นำโดยศาสตราจารย์ดรวิเลิศนะคะอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สายการบินแอร์เอเชียนะคะโดยคุณทัศพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินแอร์เอเชีย เอ็กซ์ และประธานกรรมการบริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย และคุณสมชายนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Matching Global จำกัด ที่พร้อมเนรมิตสยามสแควร์นะคะให้กลายเป็นดินแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อให้คนไทยได้ดื่มด่ำกับเสน่ห์ของญี่ปุ่นนะคะซึ่งได้เรียนรู้ผ่านการได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะท่ามกลางแลนด์มาร์คสำคัญของเจแปนแบบจัดเต็มต้อนรับเดือนแห่งเทศกาลนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ที่อัดแน่นไปด้วยสุดยอดโชว์จากศิลปินญี่ปุ่นชื่อดังมากมายนะคะรวมถึงศิลปินแล้วก็ไอดอลของเมืองไทย ที่มีให้เลือกชมถึง สาม เวที และยังเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับถนนแห่งแฟชั่นสไตล์ฮาราจูกุ กับการเดินแฟชั่นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตานะคะกลางสยามสแควร์ รวมทั้งโชว์เด็ดนะคะรวมคลังอนิเมะและของสะสมสำหรับทุกเพศทุกวัยที่หาชมได้ยาก และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะกับบูธอาหารสุดพิเศษที่คัดสรรมาเพื่อเหล่านักชิม เรียกได้ว่าครบทุกความต้องการในงานเดียว โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะคะไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอธิการนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
นะครับ PMCU ทางจุฬาที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับทาง Matching Global พอดีคุณโจแอร์เอเชียวันนี้ติดภารกิจต้องต้องออกไปก่อนนะครับ ก็ก็ขอบคุณมากสื่อมวลชนที่มาก็วันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้เห็นว่าในงานที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับยังไงผมเรียนเชิญก่อนเลยนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนนี้ แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมนี้จะพบกับน้องๆนะครับเต็มเวทีนะครับในงาน J สยาม J Show สองพันยี่สิบสี่ ครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้น สาม วันก็จะประกอบด้วยดนตรีนะครับ music แล้วก็แฟชั่นโชว์นะครับแล้วก็ Art and Toy นะครับที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งอาหารการกินไฮไลท์ของเรานะครับ มีมนุษย์ลากรถนะครับจากญี่ปุ่นบินตรงมาเลยนะครับที่จะมาถึงที่ประเทศไทยเรานะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายที่จะเกิดขึ้นในงาน Japan Expo ในครั้งนี้ครับผมศิลปินไทยและศิลปินญี่ปุ่นก็ประมาณ สามร้อย ชีวิตนะครับใน สาม วันเวที สาม เวทีของเราจะเป็น J Stage Show Stage แล้วก็ นิปปอนสเตทเต็ม อัดแน่นเลยฮะไม่มีช่วงพักเลยนะครับแล้วก็มีแฟชั่นโชว์นะครับที่จะเดินบน street fashion จริงๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน ก็ปิดถนนตรงนี้ถนนเส้นนี้ประมาณกี่
ทั้งหมดเลยครับ
เมตร
ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเลยครับ
ก็ประมาณหกร้อยหกร้อยเมตรนะฮะท่านอธิการหกร้อยเมตรนะครับจะปิดถนนทั้งหมดหกร้อยเมตรตรงนี้ครับ
ครับครับ ครับ
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้เป็นเหมือนอ่าเป็น test นะคะสำหรับวันที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ วันนี้ก็ทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าเออก็มีพวกเรามาร่วมงาน แล้วก็วันจริง ๆ ก็คือหนูก็ไปวันที่หนึ่งธันวาคมด้วยค่ะ จริง ๆ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ารู้เลยว่างานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะจัดใหญ่มากๆ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสยามให้เป็นญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะอลังการแน่นอนก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันแล้วก็สัมผัสบรรยากาศ
ครับก็สำหรับวันแถลงข่าวก็ยังเห็นได้ว่าเพื่อนๆในวงการมากันเยอะมาก แล้วก็ เวที ขนาดนี่แค่เวทีวันเปิดแถลงข่าวนะครับ ถ้าเกิดเวทีวันงานจริงเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็บรรยากาศในงานน่ะน่าสนใจมากๆเพราะว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วในงานวันนั้นก็คือจะเปลี่ยนสยามเป็นญี่ปุ่นเลยคือผมแบบ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เราเองก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นด้วยในงานก็มีอาหารด้วย แล้วก็ผมเองอ่ะเป็นโอตาคุผมก็อยากจะเฮ้ยเราก็อยากไปดูว่าตรงไหนมันมี art toy อนิเมะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ชอบวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าต้องมาห้ามพลาดแน่นอน แล้วก็คนไทยก็ลองมาลองมาดูเพราะว่าความเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันมีเสน่ห์มากๆ เราอยากให้มาครับลองมากันนะรู้สึกว่าแค่ชื่อยังไงมันก็ใหญ่อะครับผม แล้วผมว่างานจริงๆอ่ะจะต้องยิ่งใหญ่มากกว่าชื่อแน่นอน ลองมากันดูครับ จะบอกว่าโชว์วันนั้นคือ full show กว่านี้ เพราะว่าวันนี้มีแค่เพลงเดียว แต่วันนั้นเราก็จะมี full show เลยมีประมาณ เจ็ดถึงแปด เพลงครับ
ครับผม
อืมเต็มโชว์เลย
เต็มโชว์ full show อ่าต้องตามครับต้องตามต้องตามต้องติดตามครับต้องติดตาม
อืมพี่โทรมาไหนนะผม ต้องติดตามทาง Official สิครับ Genius underscore official
นะ อ
ลองดูครับพี่
ื ม
เอ่อจะว่าไปแล้วงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้เราเป็น J-Show ก็จริง แต่ นะสิ่งที่เราจัดงานวัตถุประสงค์จริงคือเราอยากให้พื้นที่นะครับ เป็นที่แห่งความสนุกความสุขของเยาวชน วันนี้นะครับสยามสแควร์ไม่ใช่พื้นที่ค้าขายนะครับ เท่านั้นแต่เป็นพื้นที่ที่ทำให้เยาวชนของไทยเนี่ยได้มีการแสดงออกนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ ถนนเส้นนี้ถนนสยามสแควร์เปิดขึ้นนะครับ เป็นถนนที่เต็มไปด้วยความสุขความสนุกของเยาวชน และวันนี้นะครับงานที่เกิดขึ้นคือการสร้างเสริมประสบการณ์ของเยาวชนให้มาแสดงออกแล้วมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนน้องๆเหล่านี้เลยครับนะมีความสามารถทางด้านร้องเพลงนะครับ มีความสามารถทางด้านการเต้นและทั้งหมดเนี่ยครับนี่คือการสนับสนุนเยาวชนไทยของชาตินะครับ เราไม่ได้เลียนแบบวัฒนธรรมไทยแต่เราสร้างตามแบบฉบับของตัวเองที่เป็นไทยแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นด้วยครับครับเป็นงานใหญ่แต่ว่าในอนาคตจะมีใหญ่กว่านี้อีกได้นะครับ
โอ้โห
ถ้าเราเคยเห็นนะครับที่ญี่ปุ่นมีฮาราจูกุอย่างไรในอนาคตเราอยากให้เด็กไทยมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นไทยฮาราจูกุก็ได้ และวันนั้นนะครับก็คือวัน วันที่สยามสแควร์จะกลายเป็นพื้นที่ของเยาวชนคนไทยทุกคนที่ได้มาแสดงออกและมีความสุขนะครับระหว่างการที่เราได้แสดงกิจกรรมร่วมกันครับอ่าน
ฟรีหมดเลยครับ
ครับฟรีหมดครับฟรีหมดไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใด แต่สิ่งที่ไม่ฟรีก็คือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแหละครับนะ
อือหือ
ดังนั้นแหละครับนะเรามาชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆเยาวชนของเรา และภูมิใจไปกับเยาวชนของคนไทยร่วมกันครับภายใต้นะครับแล้วก็ Matching Global กับนะครับพื้นที่ของ
เยี่ยม
PMCU ครับ
วันนั้นผมพาแบรนด์มาเดินแฟชั่นโชว์ครับผมก็เป็นเกียรติเราได้มาเปิดตัวเขาที่ยี่สิบเก้าก็จะพาแบรนด์ของผมเองมาเปิดแฟชั่นโชว์ในวันนั้นครับเป็นแฟชั่นโชว์คอลเลคชันใหม่ของทางแบรนด์ครับภูมิใจมากครับครั้งแรกที่ที่ผู้มาชวนรู้สึกว่าขอบคุณที่ให้เกียรติผมมากเลยครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำโชว์นี้ให้เต็มที่ครับมองว่าเป็นแค่แฟชั่นโชว์ไม่ได้เป็นแฟชั่นโชว์ที่รวมโชว์ที่หลากหลายมากในครั้งนี้ครับก็อยากฝากทุกคนมารับชมด้วย
อยากเรียนเชิญนะครับ สยาม เจโชว์ สองศูนย์สองสี่ นะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง PMCU นะครับ วิสัยทัศน์ของท่านอธิการต้องขอบคุณมากเลยครับ ท่านอธิการนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เรามีสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการก็คือ Air Asia นะครับ ร่วมกันสร้างสรรค์งานในนี้เป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับ น่าจะเป็นการจัดงานกลางแจ้งที่เป็น Japan Festival ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็จะพบกับศิลปินต่างๆมากมายในแง่ของเพลง แฟชั่นโชว์จากหลากหลายจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ Art and Toy อาหารเครื่องดื่มเต็มรูปแบบ แล้วก็มีไฮไลท์แลนด์มาร์คนะครับ โตเกียวทาวเวอร์สูง สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ แลนด์มาร์คอุโมงค์โคมญี่ปุ่น แล้วก็เสาโทริอิสูง ห้า เมตรนะครับ ซึ่งมาถ่ายรูป โดยบรรยากาศถนนทั้งงานก็จะคลาคลั่งไปด้วยการตกแต่งรูปแบบญี่ปุ่นทั้งถนนนะครับ แล้วก็ศิลปินน้องๆที่จะมาร่วม สาม เวทีหลัก ไม่ว่าจะเป็นเวที J Stage Show Stage และ Nippon Stage สาม เวทีจัดเต็ม สาม วันเต็มๆ มีทั้ง Stage Show Street Show นะครับ สาม วันเต็มๆ นะครับ เรียนเชิญ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน และก็ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ